สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาเยี่ยมบ้านที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของเสียงเพลง บ้านครูต๋อยวิชัยปุญญยันต์ค่ะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเบื้องหน้าของคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ ยอดเพชร 11 กะรัต Vol.2 เพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่บทเพลงในตำนาน แต่ยังเต็มไปด้วยของสะสมสุดล้ำค่าที่แฝงแรงบันดาลใจ เอาไว้เต็มเปี่ยม พร้อมที่ยังได้ชวนคุยกับเหล่าตำนานเพลง และแอบแง้มความลับเบื้องหลังคอนเสิร์ตแห่งความคิดถึง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะก้องยังอยู่บ้านของครูต๋อยนะคะ พี่วิชัยปุญญยันต์นะคะ โปรดิวเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ คอนเสิร์ตยอดเพชร11กะรัตซึ่งจะมีขึ้นนะคะในวันที่ 1-2 พฤศจิกายนนี้นะคะ บอกกันว่าเป็นเวอร์ชัน2 นะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปชมนะคะ การซ้อมหรือการร้องเพลงนะคะ ของเหล่าบรรดาแม่ๆที่เรียกว่าเป็นศิลปินคุณค่าของวงการเพลงลูกกรุงเมืองไทยค่ะ ที่จะขับขานในคอนเสิร์ตยอดเพชร11กะรัตเวอร์ชัน2 กันด้วยนะคะเอาละค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าของสะสมสุดที่ของอาต๋อยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ วันนี้แอบมาตามของสะสมนะคะ ตามก้องไปเจอนี่นะคะ
<laughs>
อาสะสมของไว้เยอะมากๆเลยกี่อย่างกี่อย่าง
ส่วนใหญ่
รถไฟ
ไฟเครื่องบินกีตาร์
บอกก่อนของสะสมเยอะมากแล้วทั้งบ้านเป็นรางรถไฟ อันนี้คือกีตาร์อามีกีตาร์กี่ตัวประมาณ
ถ้าในบ้านนี่รวมข้างบนด้วยก็45ตัวได้นะ
แล้วตัวนี้ที่อาเล่นอยู่นี้สำคัญยังไง
45 ตัว <laughs> เมียซื้อให้
โอ้ตัวนี้หรอราคาสนอราคาประมาณไหนครับตอนนี้ตัวนี้
<laughs> จริงๆราคามันแสนกว่าบาทเขาก็เลยบอกว่าถูกดีก็เลยนั่นแต่เปล่าเราออกอีกครึ่งหนึ่ง
อ๋อแล้วเห็นข้างบนอามีเป็นสีแดง3ตัวนั่นคืออะไรฮะอาเหมือนกันเลยอา
สีแดง3ตัวนี่คือประวัติศาสตร์ของผมเองเป็นกีตาร์ที่สีแดงแล้วมี3ตัวครบเนี่ย3คนเล่นยืนเหมือนกันเต้นคล้ายกันพร้อมๆกันคือ The Shadow สั่งทำเป็นพิเศษ
แล้วตัวนี้ตู้นี้อาสีครีมตัวนี้นะฮะ
น่าสังเกตว่าละ3ตัวเหมือนกันหมด
อ๋อนี่ก็3ตัวก็เหมือนกันหมดเลยนะเนี่ยเนาะ
ดูสิครับดูสิครับ
เนี่ยมี3ตัว3ตัวหมดเลย
แต่อันนี้ไม่ใช่ของ The Shadow นั่นนี่เป็นของจอร์จเบนสัน เป็นกีตาร์แจ๊ส
ทางนั้นก็มีอีกเยอะเลยนะอาขาตรงหลังกองอ่ะไปดูเอาดูได้ไหมคะ
ไปดูไป
อันนี้ก็เป็นตัว The Shadow มาหรือ Pink Panther
มาคือสไตล์ The Shadow เนี่ยเขาจะเล่นกีตาร์สีเดียวกันอันนี้เนี่ยเราก็เลยไม่เอาแค่สีเดียวของสีแดงของเขาแล้วเราก็เนี่ยเป็นวง
อ๋อ
Pink Panther เราก็จะทำออกสีชมพู เราก็สั่งอันนี้สั่งทำพิเศษ
สวยมากแล้วทางนั้นนะคะ
ครับผม ทางนี้ก็คือเป็นกีตาร์ที่แบบไปเห็นแล้วชอบ
ซื้อตามที่ต่างๆก็เลยซื้อไว้เลย
ตามที่ต่างๆนะว่า
อันไหนที่อาเล่นบ่อยสุดก็คือ
เล่นเยอะที่สุดก็แถวๆข้างล่างนะเมื่อวันอาทิตย์ก็เพิ่งไปเล่นมาเห็นป่ะเห็นป่ะ
ตายสวยมาก
เห็นป่ะเห็นป่ะดูเลย
อาเป็นสีเขียวหมดเลย่
ใช
อาห่วงที่ไหนที่สุดชิ้นที่เมียซื้อให้สิ
ไม่นะผมห่วงเท่าๆกันนะแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยนอกจากเพื่อนๆเล่นทั้งนั้นแล้วก็เพื่อนเขาก็เล่นดนตรีด้วยแล้วเขาก็จะเห็นคุณค่าของการรักษากีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากกีตาร์แล้วอาก็ยังสะสมรถไฟด้วยอามีกี่คันขบวนทั้งหมดรถไฟ
เฮ้ยเยอะรถไฟนี่มีเป็นน่าจะผมว่าเป็นร้อยนะถ้าเผื่อหวงที่สุดจะเป็นตัวที่แบบว่าแพงที่สุดมันหายากที่สุดมันเป็น limited
และคราวนี้อาต้องรับผิดชอบทำเพลงทั้งหมดเลย30กว่าเพลงในคอนเสิร์ตยอดเพชร11กะรัตซึ่งจะมีขึ้นในวันที่
ฮะ
1-2 พฤศจิกายนนี้หนักใจตรงไหนบ้างไหมอา
ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นอาชีพของผมโดยตรงอย่างเดียวในชีวิตนี้50กว่าปีแล้วเนี่ยเรื่องไม่ได้เป็นหนักใจเลยแต่ว่าผมเพียงแต่แค่ว่าผมจะห่วงเพลงที่ร้องหมู่เป็นห่วงที่สุดเพราะว่าทำให้ร้องพร้อมกันเนี่ยแล้วดังเท่ากันเนี่ยสมมติเรามี11คนเนี่ยทุกคนก็ต้องร้องพร้อมกัน นะการไม่พร้อมเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองเราก็จะหูเราฟังออกแล้ว
ตอนนี้นักร้องมารอกันแล้วใช่ไหมอาพวกเราแม่แม่ศิลปินแห่งชาติศิลปินตำนานรอกันแล้วที่ห้องกินข้าว
มา พร้อมๆนะครับ รอที่ห้องกินข้าว
อ่ะไปคุยกับแม่แม่กันดีกว่าค่ะไปค่ะ ครั้งแรกกับการเดินทางมาเยือนมหาชัยของลิ้นติดโปรแฟร์
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เราไปดูกันดีกว่าว่า
เรามีอะไรไปฝากพี่น้องชาวมหาชัยกันบ้าง
ไปเลยค่ะยิง ร้านนี้ค่ะเจ๊แม็ก
เจ๊แม็กปังเว้ยเฮ้
บังไว้ให้
ย
ต้นตำรับนะคะสดใหม่นะคะชิ้นใหญ่ไส้ทั้งมีกว่า50ไส้ค่ะ
ต้องบอกว่าในร้านเนี่ยนะคะแบบมีหน้าแล้วก็มีไส้ต่างๆของขนมปังเยอะมาก
ทั้งคาวหวานมันเค็มมีหมดเลยนะคะ
ไส้ไหนขายดีสุด
ไส้ไข่ที่แฮมชีสกับไส้กรอกชีสค่ะโอ้ไหนอะไหนอะ
โอ้โห นี่ค่ะ
หมูยองหมูยองมาหมูยองหมูยองหมูยองนี่อันนี้ดูอันนี้ไส้โอ้โหคุณดูนี่เอาไว้อร่อยมากเลยบอกก่อนเลยว่าสินค้าเขานะคะราคาจับต้องได้มาได้เลยไหมคะที่งานลิ้นติดโปรกับร้านนี้ค่ะเจแม็ก
25 บาท บังเว้ยเฮ้ย
ปังไว้เฮ้ยต้องมากันเลยค่ะมาเลยค่ะ
นักเลงมากเลยนะเจ๊แม็กเนี่ยเขาพามาแต่ร้านประจำที่ดิฉันซื้อเป็นประจำในงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ร้านนี้คือร้านชิ้นปลาสนุกค่ะบอกของกันนะคะมีลูกชิ้นปลาภูเก็ตปลาเส้นอินทรีทอด
นี่ค่ะ
ลูกชิ้นปลาอินทรีทอดของพี่อร่อยยังไงเด็ดยังไงเล่าสิ
ถามเขา
ของเราเป็นลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะ สูตรพรีเมียมค่ะทำจากปลาคอสค่ะคุณลูกค้า เนื้อจะนุ่มเด้งรับประกันไม่มีกลิ่นคาวค่ะ เดิม 300 ค่ะ จัดโปรโมชั่นวันนี้เหลือ 260 ค่ะ
มีทีไรดิฉันต้องมากินตลอดดูนะคะน้ำจิ้มเขาทำจากมะนาวแล้วข้นคลักอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ของโปรดดิฉันค่ะที่ชอบลูกชิ้นปลาอินทรีทอดอันนี้นะคะทอดกรอบๆอร่อยค่ะร้านนี้นะคะอร่อยสุดต้องมาชิ้นปลาสนุกนะคะหนึ่งร้านค้าอยู่กับเราในงานลิ้นติดโปรแฟร์พบกันนะคะที่เซ็นทรัลมหาชัย 30 ตุลาคมนี้ถึง 5 พฤศจิกายนนะคะที่สำคัญค่ะทุกร้านในงาน
ราคาจับต้องได
ราคาจับต้องได้้
อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไหนคะอาขาพาไปดูหน่อยค่ะ โอ้อยู่ตรงนี้ก็หมดเล
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอกินค่ะ
ทุกคนกำลังนั่งรอซ้อมกันอยู่เลย
ใช่ค่ะ
แม่เป็นไงบ้างคะสบายดีนะคะแม่
สบายดี
โอ้โหเห็นไหมตอนนี้แม่เต็มตัวต้องเริ่มซ้อมแล้วใช่ไหมแม่คะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะเดี๋ยวต้อง
ซ้อมทุกวันค่ะ
เอาแม่ร้องทุกวันเหรอคะ
ค่ะ
เราสมัยใหม่เขาส่งไปทางโทรศัพท์พี่เขาก็ซ้อมได้สบาย
อ๋อแล้วพี่หญิงครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมกับ11กะรัตใช่ไหมครับพี่หญิง
ใช่ค่ะ ได้ร่วม 11 กะรัตเขาด้วยไงคะ
เออ
แสดงว่าอายุถึงแล้ว
อาจารย์วิรัตคะครั้งที่สองที่มางานนี้เตรียมตัวเตรียมมุกเตรียมมึกอะไรไหมคะอาจารย์
มุกมันออกมาเองตอนวันแสดง จะออกมาโดยธรรมชาติ
แม่เมาส์
ค่ะ
หัวหน้าทีมอเวนเจอร์เลย
ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เวลาโทรไปแล้วไม่มีการปฏิเสธ
แม่อุมาพรค่ะปีนี้เป็นปีที่สองเป็นไงปีนี้เตรียมตัวอะไรบ้างคะ
เตรียมตั้งแต่เริ่มเลย
ให้มันรู้ซะมั่ง
คือออกมาจากบ้านเนี่ยแล้วไม่รู้ว่ารถมันติดหรือเปล่า
เห็นไหมเห็นไหมน่ารักไหม
ที่เจอไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
น่ารักไหม
เลยมาก่อน
แล้วมาถึงหน้าพร้อมทุกอย่างพร้อมนะคะ
เออผมไปนั่งตรงนั้นไหม คราวที่แล้วสัมภาษณ์อาบอกว่าเราแม่ๆทุกท่านถือว่าเป็นการจุติมาเป็นนักร้องอาอธิบายความหมายว่าจุติเป็นนักร้องหน่อยค่ะ
แต่ละท่านเนี่ยเสียงเนี่ยจะไม่เหมือนกัน คือจะมี character มีวิธีการร้องไม่เหมือนกัน พอร้องมาออกมาพร้อม ๆ กันแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนร้องไกด์ให้กับทุก ๆ ท่าน พอเราร้องนะ10 ครั้งนะมันฟังแล้วเนี่ยมันก็เหมือนคนเดียวกันร้องแต่มันดังขึ้น พอเปลี่ยนเสียงมาเป็นทุก ๆ ท่านแล้วเนี่ยคุณเคยเห็นคลื่นที่อยู่ในน้ำไหม
ค่ะ
ถ้าแบบเป็นคลื่นทะเลนะมันจะกว้างๆเนี่ยเสียงเราเนี่ยผมไปคนเดียวมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าแบบคลื่นที่อยู่ในบึงแล้วมีลมพัดมันจะพลิ้วเห็นไหมมันจะเป็น
เข้าใจเปรียบนะลุง
ถามหน่อยแต่ละท่านเลือกเพลงครั้งนี้ยังไงบ้าง ของแม่จินเพลงปีนี้เพลงอะไรบ้างคะแม่
ไม่เคยรักใครเท่าเธอ
รักใครเท่าเธอค่ะกล้วยไม้ค่ะ
นี่สองเพลงนะฮะเป็นเพลงที่คนเนี่ยชอบและเพราะและไม่ค่อยได้ยินด้วย
เพลงแรกกล้วยไม้นี่เป็นเพลงเก่านะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะบทประพันธ์ของพรานบูรและอีกเพลงหนึ่งไม่เคยรักใครเท่าเธอนี่ผลงานของ ครูชาลีอินทรวิจิตรค่ะ
ต้องไปฟังของจริง อยู่นี่ค่ะ
ที่ร้องจงรัก
อูจงรักที่เพลงของพี่หญิงเนาะ
นี่ผมจะบอกให้เพลงจงรักเนี่ยเดิมเลยเป็นเพลงจังหวะแทงโก้คุณหญิงนี่เป็นร้องคนแรกที่ร้องเพลงจังหวะช้าๆแบบนี้
เวอร์ชันแรกที่เป็นเพลงช้า
เป็นต้นฉบับของเพลงช้าเลยใช่ครับ
อีกเพลงจะร้องเธอ
ยังไงไปฟังของจริงเวอร์ชันจริงต้นแบบคือพี่หญิงในงานเลย อาจารย์ล่ะคะอาจารย์วิรัต
ร้องเดี่ยวก็จะร้องเพลงที่ผมแต่งเองนะก็คือความในใจและส่วนอีกเพลงหนึ่งเนี่ยทำเพลงสี่แผ่นดินให้ผมร้องหน่อยคีจีนะ
นี่เพลงนี้นะคะในละครเวทีคงเคยได้ยินอยู่
ครับสี่แผ่นดินครับใช่ครับ
ระวังลิขสิทธิ์นะระวังลิขสิทธิ์
ระวังให้ดี ระวังลิขสิทธิ์ของผมเองระวังให้ดี
แม่เมาร้องเพลง
ดิฉันร้องประเภทเลื่อยเฉอยแฉะ
แม่เมาก็ร้องหลายเพลงเนาะ
หลายเพลงค่ะแล้วก็ที่จะร้องให้มันแตกต่างเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ร้องเพลงจิโกเนาะคุณคะดิฉันจะร้องบอดี้สแลม
ต้องไปรอดูนะคะว่าเพลงอะไรแม่อุมาพรนะคะปีนี้ต้องเพลงอะไรคะสองเพลง
นานเท่าไหร่ก็จะรออีกเพลงปล่อยฉันไป
ไปฟังแม่อุมาพรแล้วของจริงดีกว่าวิชัยเพลงอะไรคะ
ผมร้องเพลงที่ผมรักที่สุดเลยชีวิตละคร
เพราะมากเขาร้องเพราะมาก
ทุกคนที่ไปซื้อบัตรไปดูเนี่ยบอกก่อนเลยวันนั้นจะได้ฟังเพลงที่ว่าเต็มอิ่มกับความรู้สึกรักกับเพลงต่างๆที่คุณใฝ่ฝันอยู่ตลอดเวลาถามเราแม่ๆกับอาจารย์นิดนึงนะคะว่าเป็นไงบ้างคะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งนี้แม่จิมไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
มีความสุขมาก
พี่เขามีความสุข
สนุกไหมคะแม่สนุกไหม
สนุกค่ะ
แล้วพี่หญิงคะพี่หญิงมาจอยกับกลุ่มนี้เป็นไงบ้าง
พี่รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เวลามีคอนเสิร์ตแบบนี้คุยกับพี่ๆก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องจี้ๆอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเลี้ยงรุ่น
เหมือนเลี้ยงรุ่น
ครับ
แม่เมาเหมือนเลี้ยงรุ่นไหมแม่เมา
โอเคค่ะแต่ว่าเป็นรุ่นที่ไม่ต้องยุ่งยาก เสื้อผ้าหน้าผมเตรียมพร้อมหมด
คือในยุคเราเนี่ยทุกคนต้องช่วยตัวเองหมดนะครับ ไม่ว่านักร้องนักดนตรีนักดนตรีเนี่ยเมื่อก่อนสมมติว่าผมเล่นดนตรีเล่นกีตาร์มีตู้แอม ผมต้องแบกเองนะครับ
ใช่ยกเอง
ต้องยกเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แม่อุมาพรนะครับเป็นไงบ้างมาเจอกันกลุ่ม
ดีค่ะมีความสุข
พูดแค่นั้นเหรอ
เพราะว่าพี่ๆเขามาร่วมกันเยอะ
ๆ10 คนที่เป็นศิลปินในตำนาน
ใช่มี
หนึ่งคนที่เป็นสปายเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าใครที่ไม่มาดูเนี่ยจะเสียใจนะเพราะว่าทั้ง10ท่านเนี่ยขึ้นมาอยู่ตะการตามันเหมือนมีพลังมหัศจรรย์คุณจะไม่เห็นอย่างนี้อีกแล้วอ้าวแม่ขาคอนเสิร์ตอยู่ไหนบ้างคะแม่
วันที่1และวันที่2พฤศจิกายน
ค่ะแต่เรามี2วันค่ะวันที่1และ2พฤศจิกายนเวลาบ่าย2โมงตรง
ที่ M Theater ถนนเพชรบุรี
เปิดจองบัตรนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาถ้าจองเองไม่เป็นกวักมือเรียกลูกหลานให้ไปจองให้เราบัตรราคานะคะ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท 3,500 บาทนะคะเป็นราคาที่เรียกว่าจับต้องได้ทั้งนั้นเลยรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ขอบคุณ
บอกก่อนว่าจะไม่มีครั้งไหนที่ได้ยิ่งใหญ่เจอแบบนี้อีกแล้วนะคะต้องมาดูกันก่อนหน้างานเรามีคาราโอเกะด้วยค่ะ
ใช่
หนูขออนุญาตนิดนึงหิวละหนูขอไปกินข้าวนิดนึง
เราไม่เป็นไรเรากินตรงนี้เลย
กินขนมจีบไปก่อนแล้วซ้อมต่อกันนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่จิติมานะคะเป็นไงบ้างคะ
โอ้ทั้งดีใจและตื่นเต้นค่ะเวลาคุณก้องจัดเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วก็เราก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย
คราวนี้ร้องเพลงอะไรบ้างคะแม่
เพลงที่จะร้องนี่ตั้งใจมากๆเพราะว่าจะเลือกเพลงที่เราชอบก็จะมีรักข้ามขอบฟ้าหลักไม้เลื้อยเพราะว่าหลักไม้เลื้อยเนี่ยตอนแรกว่าจะไม่ร้องก็ไม่ได้เลย
คนเรียกร้องอะแม่
ใช่ใช่นานๆครั้งนะคะที่นักร้องรุ่นนี้ค่ะจะได้รวมตัวกันมากมาย11กะรัตเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ท่านอย่าพลาดคอนเสิร์ตดีๆเช่นนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะจองบัตรเลยนะคะ
แม่ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ร้านธรรมชาติอีสานนะคะ อยู่ที่นะคะพญาสุเรนซอย35ค่ะกำลังเข้าร้านแล้วค่ะนี่ให้ดูเลยค่ะนี่แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยตรงนี้นะคะ นั่งเก๋ๆนะคะกับการถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ยังมีนะคะบึงนะคะ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย บรรยากาศดีมากคุณดูนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากเลยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ หมุนให้ดูโดยรอบเลยค่ะ5 4 3 2นี่ค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศสวยๆนะคะ ของร้านนะคะ ธรรมชาติอีสานค่ะ ก้องมาอยู่นะคะ ที่นี่ค่ะพญาสุเรน35นะคะ ต้องมาทั้งร้านที่แบบว่าบรรยากาศดีอบอุ่น น่ารักอาหารอร่อยแล้วก็ต้องหาต้องแซ่บด้วย บรรยากาศนี่โล่งโปร่งมากๆเลยนะคะ นั่งสบายๆเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนเลยนะคะ อยากมานะคะมาได้เลยค่ะที่ร้านธรรมชาติอีสานไปค่ะ ไปกินอาหารกันดีกว่าค่ะไปเลย มาถึงร้านนี้นะคะธรรมชาติอีสานทั้งทีนะคะก็ต้องสั่งอาหารที่เป็นอีสานอีสานอร่อยๆสิคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เมนูค่ะ แค่ตัวอย่างเมนูแค่นี้นะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกอะมาเมนูแรกเลยค่ะ ที่วันนี้จะกินให้ดูค่ะว่าอร่อยประมาณไหนค่ะ เป็นหมึกดำนะคะ ธรรมชาติอีสานนะคะ เห็นดำๆอย่างนี้ อร่อยที่สุดต้องมา อันต่อไปค่ะปลาพงทอดน้ำปลาค่ะ ที่นี่นะเก๋มากคือทอดเปล่าๆไม่มีคำว่ามาชุบแป้งชุบเปิ้งปลากระพงเขาเนี่ยมี2แบบนะคะ ให้ราดน้ำปลาของเขาเองก็ได้ซึ่งเป็นสูตรของทางร้านเอง หรือเป็นน้ำยำสุดเด็ดของทางร้านเหมือนกัน ดูน้ำปลาเขาข้นอร่อยมากเนี่ยดูนะ ฟินมากๆ เดี๋ยวลองกินกับน้ำยำดูเนี่ยแต่น้ำยำเขามีกุ้งแห้ง ผักซอย มีมะม่วงด้วย นี่ก็รสนี่ก็รสแยกไม่ถูก ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ ตำไทยไข่เค็ม กุ้งที่ใส่เนี่ยเป็นกุ้งแดงแบบโบราณเลย แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ อร่อยมากๆแล้วก็ใส่ไข่เค็ม นี่มันต้องเด็ดอันเนี้ย ถูกใจมากค่ะ ไม่หวาน อร่อย เหมือนกินที่บ้านคุณเลยตำกินเองเลย อร่อย ปูทะเลไข่ดองนี่อันนี้คุณดู น้ำจิ้มมี2แบบค่ะ มีแบบสีเขียวกับสีแดง ใส่อย่างนี้นะ ใส่อย่างนี้ โหสดจริงๆคลุกนะนี่ โอ้โห คุณดู อุ้ย เลอเลิศต่อไปค่ะเป็นกุ้งทอดซอสมะขาม คุณดูกุ้งเขาตัวนี้คุณดูราดกับซอสมะขามตัวใหญ่มากอันนี้ ดูความเด็ดนะของซอสมะขามเขานะคะเดี๋ยวดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงอ้าวนี่กุ้งสดมากๆคุณผู้ชมดู หวานทั้งกุ้งอร่อยทั้งซอสไม่ต้องจิ้มอะไรเลย ดีที่สุดเป็นตำป่าใช่ไหมอีสานอันนี้นะคะดูนะคะเป็นตำถาดเลยนะคะเรียกว่าโอ้โหอันนี้ได้ใส่ปลาร้าแน่ๆเลยใช่ไหมคะเนี่ยตำสูตรนี้ต้องรสชาติเนี่ยดูจากสีแล้วนะคิดว่าต้องตำเหมือนที่สมัยก่อนแม่บ้านต้องตำให้กินแน่ๆที่บ้านต้องอร่อยแน่เพราะดูรู้แล้วว่าโอ้โหต้องเลิศมากๆในนี้มีกุ้งนะคะมีหน่อมีหมูยอมีแคบหมูมีผักต่างๆให้กินนะคะมีหอยนาวิธีการตำแล้วเนี่ยดูจากสีวิธีการวางแล้วเนี่ย มันต้องเด็ดคือยังไม่เห็นกันจริงไหมนะที่มันต้องเด็ด อร่อยจริงๆอันนี้รสชาติแบบบ้านๆแต่อร่อยชื่อเหมาะมากธรรมชาติอีสานรสชาติเหมือนตำอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบอร่อยไม่ใช่ส้มตำที่ประดิษฐ์นะฮะ ต้มยำกุ้งแม่น้ำคุณดู โอ้โห น้ำต้มยำเขานี่ ขอข้าวเปล่าหน่อยอร่อยจริงๆโอ้บอกก่อนมื้อนี้อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต่อค่ะอันนี้ค่ะตำหลวงพระบางใส่ปลาร้ากับกะปิแน่นอนฉันขอลองดูนะว่ารสชาติคุณเป็นยังไงนี่ไม่เสียดายที่ขับรถมาถึงพญาสุเรน35นะร้านเขาอร่อยจริงๆ เนื้อกรอบๆไม่เค็มไปกำลังกลมกล่อมแม่ครัวปรุงรสได้ดีมากคุณผู้ชมค่ะบอกก่อนเลยว่าที่มาไม่เสียเที่ยวจริงๆนะคะร้านนี้ค่ะร้านธรรมชาติอีสานนะคะอยู่ที่พญาสุเรนนะคะ35ค่ะมาได้เลยนะคะเขตคลองสามวามาอยู่แถวนี้รีบมาเลยเขาเปิดนะคะร้านนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง5 ทุ่มเลยบรรยากาศอย่างที่เห็นนี่ค่ะบรรยากาศดีมาก สวยมากแล้วก็น่าธรรมชาติมากๆเลยอากาศสบายๆไม่ร้อนเลยค่ะ อย่าลืมแวะมากันนะคะที่ร้านธรรมชาติอีสานโทรมาก่อนก็ได้มาถามว่าเขาเปิดหรือเขาปิดหรือว่ายังไงบ้าง096 324 7990ย้ำอีกทีค่ะ096 324 7990ร้านธรรมชาติอีสานก้องแนะนำเลยว่าอร่อยมากๆเมนูนี้ใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีความสุขมากเลยเมื่อเช้าที่ไปเจอบุคคลในระดับตำนานตอนนี้มาเจออาหารที่เรียกว่าอิ่มท้องมากๆและอร่อยมากๆเลยถูกปากมากๆเลยอยากจะขอบอกว่าเทปนี้ก้อง record ค่ะอย่าลืมแวะกันมานะคะธรรมชาติอีสานแล้วเจอกันใหม่นะคะกับรายการตามก้องไปเจอนี่ทุกเช้าวันเสาร์อย่างนี้ทางช่อง3ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอ๊ยตายหลังจากที่ได้เจอฟังเพลงเพราะๆแล้วนะคะได้กินอาหารอร่อยๆแล้วก็ต้องมาหาของดีๆกับน้องออยค่ะออยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ของต้องดีโปรต้องลดราคาพิเศษเอาเลยค่ะ
จัดไปค่ะพี่ก้องขาช่วงนี้บ้านใครมืดบ้านใครไม่สว่างออยมาพร้อมกับเมกาสปอตไลท์ไฟโซลาร์เซลล์ 2,500 วัตต์ค่ะคุณผู้ชมขากับเม็ดไฟ LED 248 เม็ดนะคะคุณผู้ชมขาอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงมันยิ่งใหญ่อลังการมากและเห็นหน้าจอแบบนี้
แข็งแรง
แข็งแรงมากค่ะและเม็ดไฟตรงนี้คือต้องบอกว่าเม็ดใหญ่กว่าเดิมคุณผู้ชมขากระจายแสงได้ไกลและกว้างมากๆถึง200ตารางเซนติเมตรติดตั้งครั้งเดียวใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานทุกวันวันละ12ชั่วโมง
เยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญคือตัวนี้ฟ้ามืดไฟติดปั๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดีกว่าว่าไฟติดอย่างไรกันบ้าง
เพราะเรามีแผง LED ด้วย
ใช่ค่ะเปรียบเสมือนฟ้ามืดปุ๊บแบบนี้ไฟก็จะติดทันทีโอ้โห ตัวนี้พอฟ้าสว่าง6โมงเช้าแบบนี้ค่ะไฟก็จะเปิดอัตโนมัติออโต้นั่นเอง
ติดหน้าบ้านริมรั้วริมเล้อดีมาก
ถูกต้องเลยค่ะสบายมากๆและที่สำคัญตัวนี้กระจกแข็งแรงมาก
นี่ ไม่แตกไม่ต้องห่วงค่ะ
โอ้โห แข็งแรงแบบนี้คุณผู้ชมคะการันตีของแท้ของดีต้องเมกาสปอตไลท์ไฟโซลาร์เซลล์วันนี้จะติดหน้าบ้านหลังบ้านในสวนในเล้าไก่หรือว่าจะซื้อไปบริจาคให้กับวัดวาอาราม
วัดชอบมาก
ใช่แล้วค่ะหรือจะเป็นโรงเรียนก็ติดตั้งได้นะคะวันนี้จัดโปรใหญ่มาให้ไฟกระพริบเลยเมกาสปอตไลท์ไฟโซลาร์เซลล์ 2,500 วัตต์ 1 เซตแบบนี้มี 3 ชิ้นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนะคะโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์และก็ยังจะได้รับแผงนะคะโซลาร์เซลล์แถมฟรีทันทีขนาดไซส์เท่าๆกันอีก 3 ชิ้นค่ะยังไม่พอวันนี้โทรทันโทรติดรับเพิ่มไปเลยกับโคมไฟ LED แขวนได้ด้วยตัวนี้ติดไฟได้นานมาก 6 ชั่วโมงเลยนะคะซึ่งให้ไปอีก
อันนี้เลิศ ชอบมาก
2 ชิ้นยังไม่พอวันนี้ให้เป็นแว่นตากันลมกันแดดวันนี้ให้อีก 1 ชิ้นค่ะทั้งหมดนี้คือ 6 นะคะชิ้นแล้วยังไม่พอ 7 8 9 9 ชิ้นนี้ราคาจ่าย 1,290 บาทจัดส่งฟรี 021143330
อันนี้ดีมากแบบกระพริบขอความช่วยเหลือแบบพริบแบบเร็วแบบช้า
ใช่ ใช่ทำได้ค่ะกดได้ 3แบบ
และแบบสว่างด้วยนี่เลิศมากเลยทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะน้องออย
ทั้งหมดนี้นะคะก็ได้รับไปเลย 9 ชิ้นนี้ราคา 1,290 บาทค่ะแต่ต้องรีบโทรให้ทัน 021143330 หรือจะเป็น LINE แอดนะคะช็อปมาเนี่ยของเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
แล้วเก๋มากหน้ากระจกแข็งแรงมากไอที่โชว์
ใช่แข็งแรงมาก แล้วทนแดดทนฝนทนลมได้ทนน้ำได้คุณผู้ชม
หน้าบ้านประตูรั้วในสวนในต่างๆนานาได้หมดเลย
ใช่ ค่ะถูกต้องค่ะเรามีภาพตัวอย่างด้วยนะคะตอนนี้คือเราไปติดตั้งที่วัดต่างๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนคืนเนี่ยสว่างมากและลดค่าไฟเป็น0 บาทเลย
1ชุด
ค่ะ
แถม1ชุด
ค่ะ
แถมไฟ LED อีก2 ดวงแถมแว่นทั้งหมดราคา
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ราคา 1,290 บาทนะคะต้องบอกว่าโปรนี้ใหญ่และก็คุ้มมาก 021143330 ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดหรือ LINE แอดช็อปมาเนี่ยจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยและการันตีรับประกัน 1 ปีเต็ม
9ชิ้นถูกมากอันนี้1ชุด3ชิ้น3 ชิ้น 6อันนี้3เป็น9
ค่ะ ใช่ค่ะ
9ชิ้นนี้นะคะในราคาเพียง 1,290 บาท
ค่ะ
จาก 2,000 กว่าบาทนะออยบอกว่ามารายการพี่ก้องต้องคุ้มและถูกไม่แตกด้วยแข็งแรงมากเลยศูนย์ขอบคุณน้องออยค่ะ
ใช่ ไม่แตกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราพาทุกคนอิ่มใจกับบ้านครูต๋อย ผ่านเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจในคอนเสิร์ต ยอดเพชร11กะรัต Vol.2 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะมาปิดท้ายความอร่อยกันที่ธรรมชาติอีสานพญาสุเรน35 ร้านอีสานรสแซ่บบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านเพื่อน จากเสียงเพลงสู่รสมือนี่แหละค่ะ ความสุขที่ตามก้องไปเจอนี่อยากให้ทุกคนได้เจอ และพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ